เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณกิ่งครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณกิ่งเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขากับเพื่อนสนิทได้ไปเทศกาลดนตรีงานหนึ่งที่พัทยา โดยที่การไปเที่ยวในครั้งนั้นครับ มันเป็นประสบการณ์หลอนที่คุณกิ่งเตือนตัวเองมาตลอดชีวิต เตือนว่าถ้าหากโรงแรมที่เหลืออยู่เนี่ยมันเหลือเพียงแค่ห้องเดียว อย่าเข้าไปพักเด็ดขาด คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง แพลนเที่ยวงานเทศกาลประจำปีแบบนี้เนี่ย ปกติแล้วมันจะมีการโปรโมทก่อนอย่างน้อยๆเลยก็ต้องมี สาม เดือน หรือไม่ก็ หก เดือนใช่ไหมครับ แต่บังเอิญครับ ไอ้งานที่ว่านี้เนี่ย คุณกิ่งเพิ่งจะมาเห็นโพสต์โปรโมทของตัวงานก่อนวันเริ่มงานเพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้น ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นครับ ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากไปเลย รู้ดีครับว่าถ้าหากไปงานกระทันหันแบบนั้น ทั้งที่พักเนี่ยมันก็จะแพงด้วย และยิ่งไปตรงกับวันเทศกาลแบบนั้นครับนอกจากที่พักมันจะแพง ที่พักมันก็ยังไม่ได้หาง่ายด้วย เพราะว่าส่วนมากแล้วคนเขาจะจองที่พักกันเต็มภายในเดือน หรือไม่ก็สองเดือนแรกที่ผู้จัดงานเขาโปรโมทงานแล้วครับ แต่ทีนี้คุณผู้ฟังเพื่อนสนิทของคุณกิ่งคนหนึ่งที่โตมาด้วยกันเนี่ย คือโตมาด้วยกันแล้วก็เรียนมาด้วยกัน เขาทั้งสองคนก็เลยสนิทกันมาก เพื่อนคนนี้ครับเขาดันเลิกกับแฟนครับคุณผู้ฟัง พอเขาเลิกกับแฟนเขาก็แซดใหญ่เลย เขาอยากไปเทศกาลดนตรีริมหาดงานนี้มากเพราะว่าในงานมันจะมีวงดนตรีที่เพื่อนของคุณกิ่งคนนี้เขาชอบมากๆครับ เพื่อนเขาก็เลยมาเล้าหรือคุณกิ่ง บอกให้คุณกิ่งเนี่ยไปเป็นเพื่อนหน่อย โดยที่เพื่อนเขาจะจ่ายค่าห้องให้ จ่ายค่าตั๋วให้ คือจ่ายให้ทุกอย่างเลย คุณกิ่งมีหน้าที่อย่างเดียวเลยก็คือลางานไปให้ได้แค่นั้นเอง ซึ่งตัวคุณกิ่งเองก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองไม่มีแฟน แถมเพื่อนเนี่ยก็ยังอกหักมาแบบนี้ คุณกิ่งก็เลยตอบตกลงเพื่อนไปโดยที่ตัวคุณกิ่งเองก็ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่ตัวเขากำลังจะได้เจอต่อจากนี้ คุณกิ่งเนี่ยแหละน่าเป็นห่วงกว่าเพื่อนอีก ตอนที่ไปถึงโรงแรมครับ ตัวคุณกิ่งเองเขาก็เข้าใจดีนะ ว่าการจองแบบนี้เนี่ยมันคือการจองกระทันหันเนาะ ก็คือโรงแรมมันก็ได้ประมาณนี้เนี่ยแหละคุณผู้ฟัง โรงแรมมันค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกับหาดมาก แถมโรงแรมมันก็ยังเก่าอีก เก่าชนิดที่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าสีขาวเนี่ยห่อพลาสติกของเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนั้นมันจะเก่าจนเป็นสีเหลืองไปหมดแล้วครับ คือมันเก่าไม่รู้เหมือนกันว่าเก่าเพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนหรือว่ามันเก่าเพราะกาลเวลา แล้วไอ้โรงแรมแห่งนี้ตอนที่คุณกิ่งไปถึง จากสายตานะครับ ก็คือตัวเขาเองแทบจะไม่เห็นคนไทยเข้าพักเลย เพราะว่าไม่ว่าจะมองไปทางไหน จะมองซ้ายมองขวา มันก็มีแต่คนจีนทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งคุณกิ่งเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าโรงแรมแห่งนี้ตัวเขาอาศัยเพียงแค่เข้านอนเท่านั้น เพราะว่าในช่วงกลางวันจนถึงหลังคอนเสิร์ตเลิก คุณกิ่งกับเพื่อนจะอยู่ที่หาดครับ จะไม่ได้พักโรงแรมเลย ซึ่งสิ่งผิดปกติอย่างแรกที่คุณกิ่งเจอเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้ก็คือ ในตอนที่ตัวเขาเองเอาสัมภาระไปเก็บบนห้อง แล้วก็นั่งเล่นอยู่บนห้องกันแป๊บหนึ่งพอให้หายร้อน ไม่นานนะครับ คุณกิ่งก็เดินออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงห้อง ซึ่งพอเขาสูบเสร็จ เขาก็เดินกลับเข้ามาในห้องมานั่งเล่นมือถือ และไอ้ระหว่างที่คุณกิ่งกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่นั่นแหละ อยู่ๆในห้องน้ำของห้องพักที่คุณกิ่งเข้าพัก มันดันมีเสียงคนกดชักโครกดังขึ้นมาซะอย่างนั้น เสียงกดชักโครกแล้วก็ตามมาด้วยเสียงคนเปิดก๊อกน้ำ แต่คุณกิ่งในตอนนั้นคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าเพื่อนตัวเองกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ และไม่นานหลังจากนั้นตัวคุณกิ่งเองเนี่ยแหละที่สังเกตได้ถึงสิ่งผิดปกติที่มันเกิดขึ้น คือคุณกิ่งได้ยินเสียงคนกดชักโครกในห้องน้ำรัวๆหลายครั้ง คือเหมือนคนกดย้ำๆครับคุณผู้ฟังเหมือนน้ำมันแบบชักโครกไม่ลง ซึ่งนอกจากเสียงคนกดชักโครก มันก็เป็นเสียงคนเปิดเปิดปิดปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำแบบรัวๆเหมือนกัน เปิดเปิดปิดปิดอยู่แบบนั้นจนกระทั่งตัวคุณกิ่งเองสังเกตได้ ตัวเขาก็เลยตะโกนถามเพื่อนไป คุณกิ่งพูดออกไปครับว่าแกในห้องน้ำเนี่ยน้ำมันกดไม่ลงหรือเปล่า จะเปลี่ยนห้องไหม เดี๋ยวจะลองถามพนักงานที่ล็อบบี้ดู แต่ก็อย่างที่คุณกิ่งบอกไปเลยครับคุณผู้ฟัง คือโรงแรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่าเนาะ หากน้ำในห้องน้ำมันกดไม่ได้จริงๆ ตัวเขาก็จะขอพนักงานเปลี่ยนห้อง แต่พอสิ้นเสียงคำถามที่คุณกิ่งตะโกนไปถามเพื่อน อยู่ๆเพื่อนคุณกิ่งเขาดันเปิดประตูเข้าห้องมาซะอย่างนั้น ในตอนนั้นตัวเขาเองตกใจเลยครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงคนใช้ห้องน้ำในห้องจริงๆ มันเป็นเสียงของคนเปิดก๊อกน้ำจริงๆ แล้วก็กดชักโครกจริงๆ ด้วยความตกใจของคุณกิ่งในตอนนั้นหน้าเขาก็เลยเปลี่ยนสีเลย เพื่อนเขาคงเห็นมั้งครับ เพื่อนเขาก็เลยถามว่าเป็นอะไร ทำไมหน้าแบบนั้น คุณกิ่งเองก็เลยรีบถามเพื่อนสวนกลับไปทันที ถามไปว่าเมื่อกี้แกไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอ เพราะว่าตัวเราเนี่ยได้ยินเสียงคนเปิดน้ำแล้วก็กดชักโครกด้วย แต่เปล่าเลยครับ เพื่อนคุณกิ่งเขาบอกว่าในตอนที่คุณกิ่งกำลังสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียง ตัวเขาเนี่ยลงกลับไปที่รถแล้วก็ไปเอาสายชาร์จมือถือ และตั้งแต่เขาเช็คอินเข้าโรงแรมมา เพื่อนของคุณกิ่งเขาก็ยังไม่ได้ใช้ห้องน้ำในห้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งพอเพื่อนเขาตอบมาแบบนั้นครับ ตัวคุณกิ่งเองก็เลยรีบพุ่งตัวไปเปิดประตูห้องน้ำดูทันที ปรากฏว่าทั้งอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์เนี่ยน้ำมันนิ่งสนิทเลยคุณผู้ฟัง มันไม่มีคราบน้ำกระเด็นออกมาเลยแม้แต่น้อย คือมันเป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำที่มันยังไม่ผ่านการใช้งานครับ เพราะว่าถ้าหากก๊อกน้ำมันเปิดหรือว่ามีคนใช้จริงๆ หรือว่าถ้าหากก๊อกมันลั่นเองจริงๆเนี่ย มันจะต้องมีรอยน้ำหยดสิใช่ไหม แต่นี่ไม่มีเลยครับ ในห้องน้ำห้องนั้นตอนนั้นมันมีเพียงแค่คุณกิ่งที่กำลังยืนงงอยู่หน้ากระจก งงว่าตัวเองหูฝาดไป หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างมาเล่นตลกกับตัวเขาเองจริงๆ การมาเทศกาลดนตรีครั้งนี้ของคุณกิ่งแล้วก็เพื่อนเนี่ยมันมาแบบสามวันสองคืนนะครับคุณผู้ฟัง ทั้งสองคืนมันจะมีวงดนตรีมาแบบไม่ซ้ำกันเลย คุณกิ่งกับเพื่อนก็เลยตั้งใจว่าจะเก็บกันให้ครบทุกวง ซึ่งในคืนวันนั้นหลังจากที่คุณกิ่งกลับมาจากงานคอนเสิร์ตคืนแรก ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันตาฝาดหรือเปล่า คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง คือในห้องน้ำของโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบที่มันมีฉากกั้นเนาะ แล้วมันก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ แล้วคุณกิ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ติดการอาบน้ำอุ่นมากๆ ไม่ว่าสภาพอากาศในตอนนั้นมันจะเป็นยังไง ตัวเขาก็จะอาบน้ำอุ่นเสมอ เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันกับการอาบน้ำในโรงแรมครั้งนี้ พอคุณกิ่งเปิดน้ำอุ่นอาบปุ๊บ ไอ้น้ำที่มันเป็นฝ้ามันก็จะเกาะอยู่เต็มกระจกไปหมดเลย แล้วพอฝ้ามันหนาได้ที่ ตอนนั้นนั่นแหละ สายตาของคุณกิ่งด้านขวาเขาดันเหลือบไปเห็น เห็นว่าที่หน้าประตูห้องน้ำมันมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนจ้องเขาอยู่ มันเป็นลักษณะของคนที่อยู่หลังม่านฝ้านะครับคุณผู้ฟัง มันเป็นภาพเบลอๆที่มันมองไม่ชัด แต่ถึงจะมองไม่ชัดมันก็พอจะมองออกว่าภาพนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของคน แต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณกิ่งเห็นในตอนนั้น พอเขาเห็นปุ๊บ เขาก็เอามือลูบเช็ดที่ฝ้าทันที ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็เลยหายไปทันทีที่เขาเอามือลูบไปเลย กลายเป็นว่าพอตกใจแล้วก็ลูบฝ้าทิ้งไป คุณกิ่งก็เลยยังไม่ได้หยุดพิจารณาอะไรทั้งนั้น ตัวเขาก็เลยไม่มั่นใจครับว่าสรุปแล้วที่เห็นเนี่ยมันเป็นคนหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเองคิดมากไปตั้งแต่เรื่องเสียงชักโครกในห้องน้ำเมื่อกลางวัน แล้วไอ้เรื่องคนที่ยืนจ้องคุณกิ่งที่หน้าประตูห้องน้ำนี้เนี่ย ตัวเขาเองก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนฟังนะครับ เพราะว่าคุณกิ่งกลัวว่าเพื่อนเขาจะกลัว เพื่อนเขายิ่งนอยๆเรื่องแฟนเขาอยู่ด้วย แต่ว่าก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลย คือในเรื่องราวนี้เนี่ยคนที่น่าเป็นห่วงมันไม่ใช่เพื่อนคุณกิ่งหรอกครับ มันคือตัวคุณกิ่งเองเนี่ยแหละ เพราะว่าในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้น ในขณะที่คุณกิ่งกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง กำลังนอนนะครับคุณผู้ฟัง คือเขากำลังนอนกลิ้งไปกลิ้งมา แต่ว่ายังนอนไม่หลับ แล้วก็กำลังเคลิ้มๆด้วย แล้วทีนี้ไอ้เตียงของห้องนอนนี้เนี่ยมันเป็นเตียงแบบหกฟุตครับ มันเป็นเตียง king size สมัยเก่าที่มันแยกเตียงไม่ได้ และในเมื่อมันแยกเตียงไม่ได้ คุณกิ่งกับเพื่อนก็เลยจำเป็นจะต้องนอนเตียงเดียวกัน แล้วตัวเขาเองเนี่ยดันเป็นคนที่นอนดิ้นด้วย คือกว่าจะหลับครับ คุณกิ่งจำเป็นจะต้องพลิกตัวไปพลิกตัวมาอีกหลายที นอนเอาแขนซุกผ้าห่มบ้าง นอนชูแขนบ้าง คือเขาต้องหาท่าที่ใช่ก่อนที่จะหลับ และในระหว่างที่คุณกิ่งกำลังนอนพลิกไปพลิกมาอยู่แบบนั้น มันบังเอิญจังหวะที่ตัวเขาเอามือซุกเข้าไปในผ้าห่ม มือของคุณกิ่งมันดันไปสัมผัสโดนมือของเพื่อนเข้า แต่ว่าไอ้สัมผัสนี้ที่คุณกิ่งสัมผัสได้เนี่ย มันรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าคุณกิ่งกับเพื่อนเพิ่งจะอายุ ยี่สิบ กว่าๆเท่านั้นครับ แต่ว่าสัมผัสที่มือของคุณกิ่งไปโดนมือเพื่อนที่ใต้ผ้าห่ม มือมือนั้นเนี่ยมันดันเป็นมือเหี่ยวๆ มันเป็นความรู้สึกของมือเหี่ยวๆเหมือนมือคนแก่ ตอนนั้นคุณกิ่งเองก็ดันเคลิ้มแล้วก็กำลังจะหลับด้วย ตัวเขาก็เลยไม่ค่อยจะมีสติ คุณกิ่งนอนจับมือที่ว่านั้นแล้วก็ลูบไปลูบมาอยู่นาน กว่าจะรู้สึกตัวว่านี่มันไม่ใช่มือเพื่อนของตัวเองหรือเปล่า ซึ่งพอคิดได้คุณกิ่งก็เลยปล่อยมือนั้นทิ้ง แล้วก็หันหน้ามองไปทางเพื่อนทันที ปรากฏว่าภาพที่เห็นในตอนนั้นก็คือเพื่อนตัวเองเนี่ยกำลังนอนหันหลังแล้วก็นอนกอดหมอนข้างอยู่ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนเขากำลังนอนหันหลังให้แล้วก็กอดหมอนข้างอยู่แบบนั้น มือของเพื่อนมันก็ต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งสิใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย เมื่อกี้คุณกิ่งเองเขานอนจับมือใครอยู่ ซึ่งพอคิดได้แบบนั้นคุณกิ่งก็งัวเงียตื่นขึ้นมาดู แล้วก็เลิกผ้าห่มที่กำลังห่มอยู่ เลิกดูครับว่าใต้ผ้าห่มผืนนั้นเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้ตัวเองไปจับโดนมือของใคร แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีหรอกนะครับคุณผู้ฟัง ใต้ผ้าห่มในคืนนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดปกติเลย และด้วยความที่ตัวเขาเองก็ทั้งเมาแล้วก็ง่วงด้วย คุณกิ่งเองก็เลยไม่ได้สนใจอะไรต่อ ห่มผ้าแล้วก็นอนต่อทันที แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้นนี่ตลกครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณกิ่งเองก็เล่าเรื่องเมื่อคืนที่ตัวเองเจอให้กับเพื่อนฟัง แต่ว่าเพื่อนเขาไม่ได้กลัวครับ แถมยังขำอีก เพื่อนเขาบอกว่าคุณกิ่งลูบไปโดนตีนเขาหรือเปล่า ซึ่งพอเพื่อนเขาพูดแบบนั้น ตัวคุณกิ่งเองก็เลยหายหลอนตามไปด้วย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณกิ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะหลอน เพราะว่าความเมาเนี่ยแหละ แต่แล้วเรื่องที่ทำให้คุณกิ่งต้องฉุกคิดได้อีกครั้งมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงสายระหว่างที่คุณกิ่งกำลังรอเพื่อนอาบน้ำแล้วก็จะออกไปข้างนอกกัน คุณกิ่งก็นั่งดูหนังฟังเพลงอะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งในขณะที่ตัวเขากำลังพลิกตัวไปพลิกตัวมา คุณกิ่งดันทำ AirPods หลุดออกจากหู แล้ว AirPods นั้นเนี่ยมันก็หล่นลงไปในร่องหัวเตียง ซึ่งพอหูฟังหลุดแบบนั้นครับ ตัวเขาก็เอื้อมมือลงไปที่ร่องบนหัวเตียงทันทีเลย แต่ของสิ่งแรกที่คุณกิ่งหยิบติดมือขึ้นมาจากร่องหัวเตียงเนี่ยมันดันไม่ใช่ AirPods เนี่ยสิ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคือเหรียญบาท ตอนที่เจอเหรียญแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับคุณผู้ฟังไม่ได้คิดมากเลย เพราะว่าใครก็สามารถทำเหรียญตกลงไปในนั้นได้ ขนาด AirPods ของคุณกิ่งอันใหญ่กว่ายังตกลงไปได้เลย แต่พอคุณกิ่งล้วงลงไปอีก ตัวเขาดันไปเจอเหรียญอีก ล้วงอีกก็เจออีก เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ มากันครบเลย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนอกจากเหรียญที่เขาหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย มันยังมีผมหงอกของใครที่ไหนก็ไม่รู้ติดเล็บขึ้นมาอีกต่างหาก ซึ่งในตอนที่เพื่อนเขาออกมาจากห้องน้ำคุณกิ่งก็เลยขอแรงเพื่อนครับช่วยขยับเตียงหน่อยเพราะว่าคุณกิ่งเองหา AirPods ไม่เจอจริงๆซึ่งพอทั้งสองคนขยับเตียงออกนอกจาก AirPods ของคุณกิ่งแล้วคุณกิ่งยังเจอเหรียญอีกหลายเหรียญแล้วก็เจอผมหงอกของใครก็ไม่รู้อีกกระจุกนึงเลย พอเห็นแบบนั้นครับคุณกิ่งกับเพื่อนก็มองหน้ากันแบบหน้าเสียเลยและตัวเขาเองเนี่ยแหละก็ได้แต่ปลอบใจเพื่อนไปว่ามันไม่มีอะไรหรอกคนเขาทำเหรียญตกลงไปที่ร่องหัวเตียงเนี่ยแหละดูสิขนาด AirPods ของกูเนี่ยยังตกลงไปเลย คือพยายามพูดปลอบใจเพื่อนนะครับคุณผู้ฟังทั้งๆที่ลึกๆในใจแล้วคุณกิ่งเองก็คิดเหมือนกันคิดว่าเหรียญที่เก็บมาได้จากร่องหัวเตียงเนี่ยมันเป็นเหรียญที่คนเขาวางไว้ซื้อเตียงหรือเปล่า แล้วในคืนสุดท้ายก่อนที่ทั้งสองคนจะกลับกรุงเทพเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังคืนนั้นแหละของจริงด้วยความที่มันเป็นคืนสุดท้ายเนาะคุณกิ่งเองก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปกับเบียร์สดหลาย tower เลยดื่มกันจนเมาเมากันจนอ้วกอ้วกแล้วก็ยังกลับมาดื่มใหม่จนหมดทุก tower นั่นแหละ ซึ่งพอเมาหนักขนาดนั้นครับพอตัวเขากับเพื่อนกลับมาถึงห้องพักคุณกิ่งก็ล้มตัวนอนทันทีหัวถึงหมอนปุ๊บสติก็ดับวูบไปเลย แต่แล้วมันก็เหมือนทุกคืนที่เขานอนหลับนั่นแหละคือคุณกิ่งเขานอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาแล้วมือของเขาดันไปสัมผัสกับมือของเพื่อนอีกแล้วแล้วมือที่ว่านี้เนี่ยมันก็เป็นมือเหี่ยวๆเหมือนเมื่อวานเลยคุณผู้ฟังพอคุณกิ่งนอนลูบไปลูบมาจนจำได้จำได้ว่าเพื่อนบอกว่าที่ลูบเนี่ยอาจจะเป็นตีนเขาหรือเปล่าคุณกิ่งเองก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองดูในสิ่งที่ตัวเองกำลังจับอยู่ และมันก็ปรากฏว่ามันคือมือจริงๆแต่ว่ามันเป็นมือของใครก็ไม่รู้มือมันเหี่ยวเหี่ยวแบบคนแก่จมน้ำเปื่อยๆเลย เหี่ยวแล้วก็ขาวซีดจนตัวคุณกิ่งเองตกใจแล้วก็ดึงผ้าที่กำลังคลุมหน้าตัวเองอยู่ออก พอดึงผ้าออกมาปุ๊บตรงหน้าของคุณกิ่งมันดันมีใบหน้าของยายแก่คนหนึ่งกำลังนอนอยู่ข้างๆนอนติดกันแบบจมูกแทบจะชนกันเลย ยายแก่ตรงหน้าเนี่ยคือหน้าเหี่ยวแบบน่ากลัวมากเลยนะครับคุณผู้ฟังมันเหมือนร่างคนที่จมน้ำจนเปื่อยคือมันเลยคำว่าอืดไปไกลแล้วครับ พอคุณกิ่งเห็นแบบนั้นตัวเขาก็กรี๊ดเสียงดังลั่นเลยกรี๊ดแล้วก็รีบหลับตาเพราะว่าตัวเขากลัวจนเพื่อนที่เขากำลังยืนสูบบุหรี่อยู่นอกระเบียงเนี่ยต้องรีบเปิดประตูเข้ามาดูเพื่อนเขาเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ถามใหญ่เลยว่าร้องทำไมฝันร้ายหรือเปล่า ซึ่งพอคุณกิ่งลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยายแก่ตรงหน้าเขาก็หายตัวไปแล้วยายคนนั้นเขาเหลือเพียงแค่ผ้าห่มยับๆที่ถูกวางกองอยู่ข้างๆเตียงที่คุณกิ่งนอน ซึ่งพอคุณกิ่งเล่าเรื่องนี้ที่เจอให้เพื่อนฟังทั้งตัวเองกับเพื่อนก็ไม่กล้านอนเลยครับไม่กล้านอนแล้วก็ไม่กล้าเอาผ้าห่มมาห่มด้วยในคืนวันนั้นทั้งสองคนก็เลยจำเป็นจะต้องลงไปสตาร์ทรถแล้วก็เปิดกระจกนอนยันเช้าเลย แล้วพอเช้าเนี่ยก็ต้องรีบตื่นอาบน้ำแล้วก็เช็คเอาท์ทันทีเลยนะครับคุณผู้ฟังอยู่ไม่ไหวจริงๆ สรุปแล้วก็คือคุณกิ่งกับเพื่อนลงความเห็นกันว่าในห้องพักห้องนั้นของโรงแรมเนี่ยมันน่าจะมีคนเคยตุยมาก่อนอย่างแน่นอน แล้วทีนี้คุณกิ่งกับเพื่อนดันไปนอนทับที่เขาหรือเปล่าแต่มันก็แปลกนะครับเพราะว่าคุณกิ่งเจอเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นและตัวเขาเนี่ยก็สัมผัสได้ตั้งแต่เรื่องเสียงก๊อกน้ำแล้วก็เสียงชักโครกในห้องน้ำแล้วแต่ว่าเพื่อนคุณกิ่งเนี่ยสิไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเพื่อนเขาบอกว่าทุกอย่างปกติหมดไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่อย่างเดียว แล้วอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องเหรียญที่ตัวเขาเจอในร่องหัวเตียงเนี่ยคุณกิ่งกับเพื่อนคิดว่ามันน่าจะเป็นเหรียญที่คนเขาซื้อเตียงจริงๆนั่นแหละและที่มันอยู่ในร่องแบบนั้นตัวเขาคาดว่าแม่บ้านน่าจะแค่เปลี่ยนผ้าปูทุกครั้งที่เข้ามาทำความสะอาดแต่ว่าแม่บ้านไม่เคยลองขยับหัวเตียงดูเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม่บ้านเขาก็เลยไม่รู้ว่ามีเหรียญซื้อเตียงตกอยู่เต็มร่องหัวเตียงไปหมด แล้วคุณกิ่งเองก็เพิ่งมารู้จากเพื่อนเนี่ยแหละครับว่าตอนที่เพื่อนเขาจองโรงแรมผ่านแอปเอเจนซี่เนี่ยที่ป้ายแท็กมันเขียนเอาไว้ว่าโรงแรมแห่งนี้มีคนจองจนหมดแล้วเหลือเพียงแค่ห้องสุดท้าย พอเห็นว่าเหลือห้องสุดท้ายเนี่ยเพื่อนเขาก็รีบโอนเงินจองทันทีกลายเป็นว่าห้องสุดท้ายที่คุณกิ่งกับเพื่อนได้มันดันเป็นห้องแจ็คพอตซะอย่างนั้น คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าซื้อเตียงนะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินบ่อยในตอนที่ไปพักโรงพยาบาลนะหรือว่ามีคนแนะนำมาว่าก่อนจะไปนอนทับเตียงใครเนี่ยเอาเหรียญสักเหรียญหนึ่งวางไว้หัวเตียงมันเป็นการแก้เคล็ดครับแก้เคล็ดประมาณว่าเราได้ทำการซื้อเตียงเตียงนี้ไปแล้วคนที่ผ่านมาที่เคยใช้เตียงนั้นเนี่ยถือว่าขาดกันก็คือเราซื้อของต่อเขานั่นแหละครับเราจะได้ไม่ไปนอนทับที่เขาอะไรทำนองนั้นตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับใช้สำหรับโรงพยาบาลเนาะแล้วผมก็เคยได้ยินหลายครั้งที่คนใช้กับโรงแรมเหมือนกันแต่ส่วนมากมันจะเป็นโรงแรมที่มีบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็วังเวงครับคนที่เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนประมาณว่ากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่ามีไม่มีไม่รู้แต่ขอซื้อเตียงเพื่อความสบายใจเอาไว้ก่อนเราอาจจะเจอในลักษณะนั้นแทนครับซึ่งถามว่าซื้อแล้วมันได้ผลไหมหรือว่ากันได้ไหมอันนี้ผมเองก็คิดว่ามันแล้วแต่บุคคลนะครับอย่างน้อยที่สุดเลยก็คือได้ความสบายใจนั่นแหละ เรื่องราวนี้ของคุณกิ่งครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าโชคดีนะที่ได้ไปเจอห้องห้องนั้นโรงแรมเก่าบรรยากาศอธิบายให้ผมฟังเนี่ยเออผมคิดแล้วว่ามันน่าจะเก่าจริงนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรงแรมที่มันเป็นโรงแรมสองดาวสามดาวที่ค่อนข้างจะมีอายุครับคือเป็นโรงแรมที่คนไทยเองไม่เลือกที่จะใช้บริการแล้วเนี่ยส่วนน้อยนะที่จะใช้บริการเขาก็จะผันโรงแรมไปเป็นเอเจนซี่หรือไม่ก็เป็นโรงแรมที่ดีลกับทางเอเจนซี่ครับแล้วก็รับลูกทัวร์เข้ามาแทนทัวร์เวียดนามทัวร์จีนหรือว่าทัวร์อะไรก็แล้วแต่ครับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวไทยโดยที่เขาไม่ได้จองโรงแรมเอง นั่นแหละครับ มันคือทางออกของธุรกิจโรงแรมเก่าแบบนี้ ก็คือรับลูกทัวร์มา ประมาณว่ามัดมือชกนั่นแหละครับ ลูกทัวร์ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ส่วนใครโชคดีได้ห้องไหนก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบนี้ทุกโรงแรมนะ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าโรงแรมเก่าแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องพวกนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน ใจเขาใจเราครับ ใจเขานี่หมายถึงว่าคุณผู้ฟังคิดสภาพนะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปกับกรุ๊ปทัวร์แบบนี้ครับ ลักษณะเดียวกันนั่นแหละคุณผู้ฟังไปถึงปุ๊บเขาก็มีคีย์การ์ดให้เราเข้าพัก เป็นโรงแรมสามดาวที่เป็นโรงแรมเก่า renovate เป็นห้องที่เราไม่สามารถเลือกได้ เลือกไม่ได้ทั้งห้อง แล้วก็เลือกไม่ได้ทั้งผีในห้องด้วย และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณกิ่ง ตัวคุณเองคิดว่าในห้องห้องนั้นเนี่ยมันมีคนเคยเสียชีวิตเหมือนที่คุณกิ่งเขาเล่าให้ผมฟังหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ